วันนี้ครับก็มีเรื่องน่าสลดเกิดขึ้นนะครับช่วงประมาณสักเที่ยงก็คือมีรถบัสคณะจากโรงเรียนวัดเขาพระยานะครับจังหวัดอุทัยธานีเดินทางเข้ามาทัศนศึกษาที่พระนครศรีอยุธยาจากนั้นกำลังจะเดินทางไปต่อที่นนทบุรีนะครับปรากฏว่าระหว่างเดินทางอยู่บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตเกิดอุบัติเหตุขึ้นทำให้ณตอนนี้เนี่ยนะครับคณะทั้งหมดที่มาอยู่ในรถบัสคันนี้เนี่ยสี่สิบห้าคนตอนนี้ใช้คำว่าสูญหาย แต่บางคนก็บอกว่าจริงๆก็คืออาจจะต้องใช้คำว่าเสียชีวิตนะครับอยู่ที่ยี่สิบห้าราย
อืม
โอ้โหเรียกว่าเป็นเหตุสลดรับวันนี้เลยก็ว่าได้ทำให้กลายเป็นข่าวใหญ่ประจำวัน
ครับ
นะครับ
คือ
ก็นะพาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดกันเลยก็แล้วกันนะครับช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับเกิดเหตุรถบัสทัศนศึกษาครับจากจังหวัดอุทัยธานีเดินทางเข้ามานะครับปรากฏว่าเกิดไฟไหม้ขึ้นทำให้มีทั้งครูแล้วก็นักเรียนเนี่ยสูญหายซึ่งก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตอยู่ที่
อืม
ยี่สิบสาม คนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้บรรดานะ กู้ภัยต่างๆก็กำลังเช็คจากหลากหลายสถานที่นะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยที่บอกว่าสูญหายเนี่ยก็คือไม่ได้ไปอยู่ที่ไหนใช่ไหมเพราะถ้าไม่ได้ไปอยู่ที่ไหนเนี่ยก็แสดงว่าน่าจะติดอยู่ที่ซากรถนะครับก็เดี๋ยวจะต้องไปพิสูจน์อัตลักษณ์กันต่อไปไล่เรียงเหตุการณ์โดยสังเขปกันสักนิดหนึ่งนะครับรถบัสทัศนศึกษาของนักเรียนโรงเรียนวัดเขาพระยาจังหวัดอุทัยธานีครับเกิด ไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงครับหน้าอนุสรณ์สถานถนนวิภาวดีรังสิตสอบถามกู้ภัยก็บอกว่ารถบัสเนี่ยเดินทางมาจากอุทัยธานีเพื่อมาทัศนศึกษาก่อนหน้าเนี่ยไปแวะที่พระนครศรีอยุธยามาก่อน แล้วก็กำลังจะเดินทางไปต่อที่นนทบุรีมากันหมดสามคันครับเป็นรถบัสรถทัวร์แบบนี้เป็นรถบัสสองชั้นคันที่เกิดเหตุเป็นคันที่สองของขบวนพอขับมาถึงจุดเกิดเหตุตามรายงานบอกว่ารถบัสเนี่ยเกิดยางแตกครับ จากที่วิ่งอยู่เลนกลาง ก็เลยทำให้เสียหลัก จากกลางเนี่ยไปเบียดกับรถเบนซ์คันหนึ่งแล้วก็ไปเบียดกับเกาะกลาง นะครับที่ถนนวิภาวดีรังสิต ทำให้รถคันนี้เนี่ยเกิดแก๊สรั่วขึ้นแล้วก็เกิดไฟลุกไหม้มาจากด้านล่างของตัวรถ คาดว่าอาจจะเกิดควันมาจากด้านหน้าของรถก่อนเพราะว่ามีการหลบหนีมาอยู่ที่ประตูด้านหลังของรถ จึงพบผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่บริเวณประตูท้ายของรถคันดังกล่าว เราไปฟังกู้ภัยบรรยายเหตุการณ์กันสักนิดหนึ่งครับ
หลักๆเนี่ยจากดูที่เกิดเหตุแล้วแล้วปุ๊บเนี่ยมีการหลบหนีจากนั่นด้านหน้าโครงสร้างรถไปอยู่ด้านหลังนะครับ มีการหลบหนีเพื่อเพื่อหนีจากประตูด้านหน้าผมคิดว่าจุดเกิดเหตุมันมันน่าจะเกิดจากจากด้านหน้ามาก่อนอาจจะถ้าเกิดการเอาล้อหน้าประชิดควันไฟอะไรต่างๆน่าจะเกิดจากล้อหน้าก่อนแล้วก็เด็กที่ส่วนที่เด็กกับคณะครูที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยน่าจะการมีการหลบหลบหนีเพื่อลงลงหนีประตูด้านหลังนะครับแต่อาจจะช่วงติดขัดหรือประตูอาจจะไม่ทำงานอะไรอะไรหรือเปล่าอันนี้ นะประตูเนี่ยมีเปิดไว้ครับแต่มันอาจจะด้วยด้วยด้วยเชื้อเพลิงด้วยอะไรต่างๆควันอะไรต่างๆที่อยู่ด้านในแล้วด้วยความโอลหม่านนะครับหรือ ช่วงเข้ากระแทกมีการบาดเจ็บอะไรหรือเปล่าอันนี้อันนี้ต้องสันนิษฐานกันต่อไปนะครับแต่ส่วนต่างๆเนี่ยมีบางส่วนที่หนีออกจากโครงโครงสร้างรถมาได้
ขณะที่พลตำรวจเอกประจวบวงศ์สุขรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าขณะนี้ครับทุกหน่วยกำลังลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบ
ศึกษา กับนักศึกษา
รายละเอียดรวมถึงเก็บรวบรวมพยานหลักฐานถึงสาเหตุที่เกิด
มาหรือไปท่าน
รับแจ้งว่ามา
ขึ้น โดยตำรวจจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดตาม
มากรุงเทพ
ไปครับไปครับกลับ
เส้นทางที่ขบวนรถทัศนศึกษารวมสามคันเดินทางกลับจังหวัดอุทัยธานีครับ ว่ารถคันนี้เนี่ยสาเหตุนี่เกิดจากอะไรกันแน่คือเกิดจากการเฉี่ยวชนกับคันอื่นก่อนหรือไม่เพราะทราบว่ามันมีเหตุแก๊สรั่วขึ้นนะครับดังนั้นจะต้องตรวจสอบกับกรมการขนส่งทางบกว่ามีการติดตั้งหรือว่ามีการดัดแปลงภายหลังแล้วก็การดัดแปลงนั้นได้มาตรฐานหรือเปล่าซึ่งในทางคดีครับมีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตตำรวจต้องดำเนินการกับคนขับจากนี้ต้องตรวจสอบครับว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นของผู้ประกอบการรายใดที่จะต้องมีส่วนรับผิดชอบในเรื่องความเสียหายแต่ตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับพิสูจน์ทราบได้ว่านะเป็นของบริษัทอะไรและยังไม่พบคนขับในสถานที่เกิดเหตุครับ
รถคันนี้มันเป็นลักษณะการต่อเติม
รถไม่ประจำทางฮะ
รถไม่ประจำทางมีการต่อเติมถังน้ำมันถังแก๊สหรือว่าติดตั้งแก๊สอะไรไหม
ครับ ครับวันนี้ทางเดี๋ยวคนส่งเขาจะเขาตรวจสอบอยู่ฮะ
อ่าแล้วแล้วในส่วนตรงเนี้ยคนที่จะต้องรับผิดชอบหากมันมีผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตเนี่ยใครจะต้องเป็นรับผิดชอบคนแรก
ก็คนขับเหรอครับ
คนขับ
ครับ
สุดท้ายแล้วถ้าคนขับไม่อยู่มันจะต้องไล่ระนาดกันยังไง
ก็เจ้าของฮะก็เรื่องของเจ้าของเรื่องของการฟ้องเรื่องทางแพ่งอะไรต่อไปก็ว่าไปครับศึกษานะกับนักศึกษา นะครับ
ด้านพลตำรวจเอกประจวบเนี่ยยังบอกอีกนะครับว่าในส่วนของการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์ทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจก็จะส่งทีมไปร่วมตรวจพิสูจน์กับทางนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เนื่องจากว่าอยู่ใกล้พื้นที่ที่เกิดเหตุ ขณะที่คุณชาดาไทยเศรษฐ์ครับสสอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทยบอกว่าจากการพูดคุยกันเนี่ยพบว่ามีนักเรียนที่บาดเจ็บสาหัสอยู่สามคนมีหนึ่งคนผู้ปกครองเนี่ยเดินทางมาส่วนอีกสองคนกำลังตามหาผู้ปกครองดูจะเป็นการพาผู้ปกครองมาโรงพยาบาลเพื่อเฝ้าไข้ส่วนคนที่ปลอดภัยแล้วจะส่งกลับจังหวัดอุทัยธานีครับเพราะว่าเด็กเนี่ยมีอาการตกใจกันเป็นอย่างมากแต่มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเพื่อช่วยเยียวยาสภาพจิตใจของเด็ก ส่วนผู้ใหญ่สามคนที่เสียชีวิต ก็ทราบว่าเป็นครูสองแล้วก็ครูฝึกสอนอีกหนึ่ง ส่วนจำนวนที่แน่นอนตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้พอถามว่าเบื้องต้นคนขับรอดไหม คุณชาดาบอกว่าน่าจะรอด
นี่ที่อยู่เช็ค
พอถามว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเป็นหลัก หรือว่าเป็นเรื่องของสภาพรถ เป็นนะเรื่องไหนกันแน่คุณชาดาก็บอกว่า นะไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับสภาพรถ นะครับ บอกว่ารถมันล็อกคนขับโดดหนีไปคาดว่าคนขับน่าจะหายไปแล้วตอนนี้ยังตามตัวมาไม่ได้
เบื้องต้นคนขับอ่ารอดชีวิตไหมคะ
น่าจะรอดนะครับ
อ๋อพอพอจะทราบเหตุสาเหตุไหมคะว่าทำไมไฟลุกได้
คืออย่างนี้ยางมันระเบิดจากฟังที่ครูเล่ายางมันระเบิดปุ๊บเนี่ยมันก็ไป เสียหลักแล้วไปกระแทกกับ barrier ข้างทาง แล้วก็ไปกระแทกกับไอ้ตรงตรงหัวท่อแก๊สหรือยังไง
อ๋อ
แล้วก็เลยเกิดประกายไฟ
ค่ะ
เป็นอุบัติเหตุครับ ไม่ไม่ใช่ครับ แต่แต่เขาว่าคนขับเขารถมันล็อกกับคนขับโดดหนีไปรถมันล็อกด้วยส่วนหนึ่ง
เนี่ยเหมือนคุณชาดาพยายามจะบอกว่าคนขับมันหนีไปก่อนน่ะ
อืม
แล้วรถมันก็ล็อกอยู่ คนขับชื่อสมานนะฮะอายุสี่สิบแปดปี เห็นว่าตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุปุ๊บกระโดดหนีไปเลยตอนนี้ตามตัวไม่ได้ปิดเครื่องด้วยโทรศัพท์ ตอนนี้กำลังไล่ล่าตามหาตัวกันอยู่ตำรวจกำลังจะออกหมายจับแล้วรีบมามอบตัวแต่โดยดีนะครับสำหรับตัวเลขสรุปนะครับตอนนี้มันออกมาสองกระแสฮะสี่สิบห้ากับสี่สิบสี่ ผมขอยืนยันที่ตัวเลขสี่สิบสี่ก่อนนะครับก็คือคนที่เดินทางมากับรถคันนี้ สี่สิบสี่นี้แบ่งเป็นคุณครูหรือว่าผู้ช่วยครูเนี่ยหกคน เป็นเด็กสามสิบแปด นะครับ โดยคนที่รอดชีวิต อยู่ที่ยี่สิบเอ็ด เป็นครูสาม เด็กสิบแปด ก็มีทั้งนะที่ปลอดภัยดีบาดเจ็บเล็กน้อย กับบาดเจ็บสาหัสก็มีอยู่สามคน เห็นว่าบาดเจ็บสาหัสนี่ก็มีทั้งไฟคลอกที่บริเวณลำตัวหรือว่าที่ใบหน้าด้วย ขณะที่ตามรายงานที่บอกว่าสูญหาย ที่อาจจะต้องใช้คำว่าเสียชีวิตเนี่ยนะครับตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบสามราย เป็นเด็กยี่สิบ แล้วก็ครูอีกสาม ยังไงถ้าเกิดมีตัวเลขที่มันอัปเดตมากกว่านี้เนี่ยจะรายงานให้ฟังกันเป็นระยะนะครับ
อืม คือตอนแรกมีตัวเลขผู้สูญหาย ยี่สิบห้า ใช่ไหมแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาบอกว่าสุดท้ายแล้วไปเจอไปส่งโรงพยาบาลสองคนแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็มีการย้ายโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นยืนยันตัวเลขผู้เสียชีวิตล่าสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม รายนะฮะ
ครับเพราะตัวเลขมันมาจากหลายแหล่งนะฮะจากกู้ภัยก็ดีจากเจ้าหน้าที่ก็ดีตอนนี้ยืนยันที่ตรงนี้นะครับ
อืม
เอาละฮะตอนนี้ เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูเหตุการณ์ที่สถานที่เกิดเหตุกันสดๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดสถานการณ์พร้อมเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะให้ไปดูสถานการณ์สดนะครับ
อืม ครับ แต่ว่าวันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับจากข่าวสลดที่เกิดขึ้นนะครับแล้วมันตรงกับที่มีการประชุมครม.ด้วย
ครับ
นะครับ เรื่องทันทีที่ไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรวันนี้ด้วยความที่เป็นหัวอกคุณแม่ด้วย
อืม
นะครับก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นะครับก็ตอบผู้สื่อข่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือนะฮะช่วงบ่ายก็ยกเลิกทุกภารกิจเลยแล้วก็เดินทางไปเยี่ยมเด็กนักเรียนที่บาดเจ็บแล้วก็เดินทางไปให้กำลังใจครอบครัวของเด็กๆด้วยโดยวันนี้นะฮะภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีครับคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เดินลงจากตึกบัญชาการหนึ่ง ผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรถบัสทัศนศึกษานะครับของโรงเรียนวัดเขาพระยาจังหวัดอุทัยธานีนะฮะเมื่อได้ยินคำถามนะครับทางคุณอุ๊งอิ๊งวันนี้ก็ เรียกว่าพูดไม่ค่อยออกนะฮะตาแดงน้ำตาคลอแล้วก็ตอบด้วยเสียงสั่นเครือว่าส่งรองนายกไปยังที่เกิดเหตุแล้วนะครับก็คือทั้งคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกและรัฐมนตรีคมนาคมคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหลังจากนั้นก็เดินฝ่าวงล้อมสื่อออกมานะครับสีหน้าเศร้าสลดนะครับก็ไม่ได้มีการตอบคำถามอะไรเพิ่มหลังจากนั้นลองดูบรรยากาศช่วงนี้นะฮะ
ตอนนี้ยังไงบ้างคะ
เออส่งส่งรองนายกที่เกี่ยวข้องไปแล้วค่ะ ก็มีท่านรองนายกสุริยะกับ รองนายกอนุทิน
แต่นายนายกจะลงไปในพื้นที่ด้วยตัวเองไหมคะ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอทางหน่อยครับ
คือจังหวะนี้เนี่ยเห็นผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนที่นายกจะออกมาเนี่ยนะครับ ก็ก็นั่งทำใจอยู่ในห้องประมาณสิบนาทีอยู่แล้วนะฮะแล้วพอ เอ่อจังหวะที่ทีมงานเนี่ยเอาภาพเหตุการณ์ไปให้ดูเนี่ยท่านนายกก็บอกว่าขอไม่ดูดีกว่านะครับแล้วนายกก็ได้โพสต์แสดงความเสียใจด้วยกับทางด้านของโลกโซเชียลนะครับ ไปดูนะฮะนี่ครับทางด้านของ คุณอุ๊งอิ๊งนะครับโพสต์บนโลกออนไลน์ว่าดิฉันทราบถึงเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัสจากอุทัยธานีที่โดยสารนักเรียนเข้ามาทัศนศึกษาในกรุงเทพและเกิดอุบัติเหตุบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตทำให้มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ ในฐานะแม่ดิฉันขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตในฐานะรัฐบาลได้สั่งการให้ท่านอนุทินท่านสุริยะและท่านซาบิดาลงไปยังพื้นที่เกิดเหตุด้วยตัวเองแล้วโดยรัฐบาลจะดูแลค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลและเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตค่ะ ขณะที่ช่วงบ่ายนะฮะนายกก็มีการยกเลิกภารกิจทุกหมายแล้วก็เดินทางไปเยี่ยมดูอาการเด็กนักเรียนสามคนที่ไปรักษาที่โรงพยาบาลแพทย์รังสิตนะครับ เข้าไปเยี่ยมสิบห้านาทีนะครับหลังจากนั้นก็ลงมาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อว่าเด็กๆเนี่ยรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู แพทย์กำลังดูอาการอยู่นะครับส่วนผู้ที่ไม่ได้รับบาดเจ็บก็มีการเตรียมรถไว้เพื่อให้ส่งตัวกลับจังหวัดอุทัยธานีแล้วแล้วก็เดี๋ยวรอคุยกับทางผู้ปกครองส่วนหนึ่งด้วยว่าจะยังไงบ้างนะครับหากพบว่าเด็กไม่ได้เป็นอะไรมากก็ยืนยันว่าจะส่งตัวกลับทันทีวันนี้ จากนั้นนะครับท่านนายกก็เดินทางต่อไปที่ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคงกองบัญชาการกองทัพไทยซึ่งตอนนี้ใช้เป็นศูนย์พักพิงซึ่งก็มีพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยลงมาดูแลด้วย ส่วนทางด้านรองนายก คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับก็ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับไปพร้อมกับรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับก็คือคุณซาบิดาไทยเศรษฐ์ ซึ่งตอนที่ลงไปคุณอนุทินบอกว่าจากการสอบถาม พบว่านักเรียนทุกคนเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือกันครบแล้วก็แจ้งเหตุการณ์ไปยังผู้ปกครองแล้ว โดยนักเรียนบางคนเนี่ยก็จะมีผู้ปกครองที่อาศัยแล้วก็ทำงานอยู่ในกรุงเทพนะครับ ส่วนผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตคุณอนุทินบอกว่าเดี๋ยวรัฐบาลก็จะดูแลอย่างเต็มที่นะครับโดยเฉพาะให้คุณซาบิดานะฮะซึ่งคุณซาบิดาก็เป็นคนอุทัยธานีด้วยนั่นเองช่วยประสานรถบัสส่งเด็กนักเรียนที่ปลอดภัยกลับบ้านโดยเร็วที่สุดต่อไป ในส่วนของผู้เสียชีวิตอันนี้ก็จะขอความร่วมมือให้มีการชันสูตรโดยเร็ว เพื่อจะได้นำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับแล้วก็จะดูความเป็นไปได้ว่าจะสามารถนำร่างไปชันสูตรที่อุทัยธานีได้เลยหรือไม่แล้วยืนยันว่าจะนำบทเรียนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากที่หนองบัวลำพูมาปรับใช้ด้วย ขณะที่มีกระแสเรียกร้องตอนนี้ก็เริ่มมีการตั้งคำถามแล้วนะครับเรื่องของการให้เด็กไปทัศนศึกษา วันนี้คุณอนุทินก็มองว่าก็ควรจะดูแลเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องยวดยานพาหนะคุณภาพของพนักงานขับรถให้มากนะฮะซึ่งเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุด้วย ส่วนทางคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ท่านก็สั่งระดมเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อเร่งช่วยผู้ประสบเหตุโดยเร็วที่สุด โดยมีการให้ทางบขสหรือว่าบริษัทขนส่งจำกัดครับจัดรถประจำทางชั้นพิเศษสามคัน เพื่อนำนักเรียนและครูที่ประสบเหตุเนี่ยไปส่งบ้านพักอาศัยที่อุทัยธานีแล้วก็จะให้หน่วยงานกรมการขนส่งทางบกเข้าติดตามครอบครัวภายหลังนะฮะเพื่อเยียวยาตามข้อกฎหมายและก็เยียวยาสภาพจิตใจอย่างใกล้ชิด ซึ่งคุณสุริยะบอกว่าจะเยียวยาสำหรับผู้เสียชีวิตเนี่ยก็จะได้รับหนึ่งล้านบาทนะฮะผู้บาดเจ็บเบื้องต้น หนึ่งแสนหกหมื่น บาทแล้วก็จะพิจารณาเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมจากทางสำนักนายกรัฐมนตรี พร้อมกับเตรียมสังคายนาระบบรถบัสใหม่ทั้งหมดด้วยฮะ มองว่าลักษณะของรถบัสสองชั้นเนี่ยไม่ปลอดภัยอาจจะมีการปรับให้วิ่งเฉพาะในเขตเมืองห้ามวิ่งข้ามจังหวัดเป็นต้น นอกจากนี้ก็ยังเร่งหาข้อเท็จจริงและสาเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมดเพื่อนำมาประกอบการพิจารณาในกระบวนการต่างๆรวมถึงแนวทางในการทำมาตรการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นอีกนะฮะ
เพราะจากเหตุนี้เนี่ยมันทำให้มีข้อถกเถียงเยอะมากนะครับควรมีทัศนศึกษาไหม
อืม
บางคนก็บอกโอ้โหถ้าจัดการขนาดนี้เนี่ยเกิดความสูญเสียขนาดนี้ไม่ต้องมีมันหรอก บางคนก็บอกเอ้แต่มันก็เป็นปลายเหตุหรือเปล่า
เคลียร์พื้นที่แล้วก็เนื่องจากอาจจะมี
เพราะว่าจริงๆปัญหามันคือปัญหาเรื่องรถ
อืม
ไม่ใช่ปัญหาเรื่องของการเอาเด็กไปทัศนศึกษา ก็เริ่มมีหลากหลายความเห็นกันแล้วนะครับ
อืม
หรือว่าอาจจะทัศนศึกษาเด็กเล็กขนาดนี้เนี่ยควรจะอยู่แค่ภายในจังหวัดของตัวเองหรือไม่นะฮะ เอาละครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์สดๆกันเลยนะครับที่ถนนวิภาวดีรังสิตตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในจุดเกิดเหตุแล้วคุณหทัยพันธ์โถดีตอนนี้กำลังจะรายงานเข้ามาครับสวัสดีครับ
เชิญครับ
เชิญครับ
คุณผู้ชมคะในพื้นที่ตอนนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังนำรถยกนะคะมายกเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายรถเมล์นะคะรถบัสค่ะออกจากจุดพื้นที่เกิดเหตุนะคะด้านหลังของดิฉันนี่ค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศสดๆเลยตอนนี้อะค่ะ เคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายรถเมล์ออกจากจุดเกิดเหตุแล้วนะคะแต่ทีเนี้ยคุณผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยมีประกายไฟขึ้นมารอบหนึ่งนะคะแล้วก็พอเจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยจะต้อง เอาน้ำเนี่ยค่ะฉีดประกบด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนที่บอกว่ามีประกายไฟปะทุขึ้นมาหนึ่งครั้งแล้วรถคันนี้เป็นรถแก๊สนะคะเจ้าหน้าที่ก็บอกว่ายังมีแก๊สอยู่มีกลิ่นแก๊สออกมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักข่าวเนี่ยก็เลยถูกกันพื้นที่ให้อยู่ห่างจากจุดนี้ซึ่งตอนนี้ ภาพที่ผู้ชมเห็นเนี่ยถึงแม้เจ้าหน้าที่จะพยายาม เคลื่อนย้ายรถเมล์ออกจากจุดเกิดเหตุเพื่อที่จะเปิดการจราจรเนี่ยในขณะเคลื่อนย้ายเนี่ยจะเห็นว่ายังต้องฉีดน้ำเข้าไปที่บริเวณใต้ท้องรถอยู่นะคะเพราะว่าเหมือนที่บอกว่ารถคันนี้เนี่ยติดแก๊ส เอ็น จี วี ก็แล้วเมื่อกี้ก็มีประกายไฟด้วยนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องฉีดน้ำหล่อตลอดเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายกับคนที่อยู่ในพื้นที่กับเจ้าหน้าที่กับคนที่อยู่ในพื้นที่นี้ด้วยนะคะซึ่งตอนนี้ก็เป็นภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นกันสดๆเลยแล้วก็จากตอนนี้ค่ะถ้าสรุปยอดผู้เสียชีวิตที่ทางผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานยืนยันกับสื่อมวลชนเนี่ยค่ะ จำนวนผู้เสียชีวิตตอนนี้ทั้งหมด ยี่สิบสาม คนนะคะเป็นชาย สิบเอ็ด คนเป็น เป็นชาย สิบเอ็ด คนเป็นหญิง เจ็ด คนส่วนอีก ห้า คนเนี่ยยังไม่สามารถพิสูจน์อัตลักษณ์ได้ว่าเป็นเพศไหนนะคะซึ่งสภาพศพเนี่ยผู้บัญชาการสปทเนี่ยก็บอกว่าค่อนข้างที่อยู่ในสภาพไม่เกรียมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องส่งให้กับโรงพยาบาลตำรวจเพื่อชันสูตรพลิกศพเพื่อหาอัตลักษณ์หรือว่ายืนยันตัวตนนะคะว่าสรุปเป็นใครแล้วก็เป็นเพศอะไรนะคะ ซึ่งเป็นเวลานานถึงห้าชั่วโมงแล้วนะคะคุณผู้ชมที่จุดเกิดเหตุตรงนี้ต้องปิดการจราจรทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รถเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้เส้นทางนี้ได้อาจจะต้องใช้เส้นทางที่เป็นทางคู่ขนานในการสัญจรแทนนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าช่วงแรกที่ดิฉันมาถึงเนี่ยจะได้กลิ่นกลิ่นไหม้แล้วก็มีกลิ่นแก๊สด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงแรกที่มาถึงรถยังมีความร้อนอยู่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องใช้น้ำเนี่ยในการฉีดเพิ่มความเย็น ให้กับรถนะคะแล้วก็ลดความร้อนลงนะคะเพื่อที่จะให้สามารถขึ้นไปตรวจสอบได้นะคะว่าข้างบนเนี่ยมีผู้สูญหายหรือว่าผู้เสียชีวิตกี่คนนะคะซึ่งใช้เวลานานถึงสองชั่วโมงเลยค่ะกว่าที่จะสามารถลดระดับความร้อนได้นะคะ แล้วก็เมื่อลดระดับความร้อนได้แล้วเนี่ย ทางพิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็ขึ้นไปตรวจสอบเพื่อเก็บหลักฐานด้วยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิตทั้งหมดยี่สิบสามคนนะคะไป ชนะสูตรพลิกศพที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะซึ่งตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตก็ยืนยันที่ยี่สิบสามคนนะคะคุณผู้ชม ส่วนประเด็นที่หลายคนตั้งข้อสงสัยว่ารถเมล์คันนี้ได้ ตรงตามมาตรฐานหรือเปล่านะคะมีค้อนไว้สำหรับทุบกระจกหรือเปล่ารวมไปถึงมีถังดับเพลิงไว้บนรถหรือเปล่านะคะซึ่งตรงนี้ค่ะผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานเนี่ยบอกว่าเบื้องต้นที่พอถอเข้าไปตรวจสอบเนี่ยตรวจสอบในเรื่องของร่างผู้เสียชีวิตก่อนนะคะอันนี้คือเป้าประสงค์แรกเพื่อที่จะให้ยืนยันอัตลักษณ์ตัวบุคคลได้ส่วนอุปกรณ์ต่างๆคงมาตรฐานหรือไม่หรือว่าพบหรือว่าพบบนรถหรือไม่เนี่ยผบชผบชพทเนี่ย ก็บอกว่า เดี๋ยวเราจะต้องตรวจสอบต่อไปนะคะหลังจากที่เคลื่อนย้ายออกจากจุดนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยมาตรวจสอบดูบนรถอีกครั้งหนึ่งว่าอุปกรณ์ที่หลายๆคนตั้งข้อสงสัยเนี่ยมีอยู่บนรถตรงตามมาตรฐานหรือเปล่านะคะส่วนตัวคนขับหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วคนขับอยู่ไหนนะคะซึ่งทางผอรองผบตรที่รักษาราชการแทนผบตรก็ยืนยันแล้วนะคะว่าคนขับเนี่ย หลังจากเกิดเหตุก็คือ ลงรถแล้วก็เอาตัวรอดวิ่งหนีไปคนเดียวเลยซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถติดต่อคนขับรถคนนั้นได้นะคะก็คือพอโทรศัพท์หาไปแล้วเนี่ยก็ปิดเครื่องอยู่ตลอดอัน หลังจากนี้ค่ะตำรวจเนี่ยก็จะต้องติดตามตัวคนขับรถเนี่ยมาสอบปากคำนะคะรวมไปถึงอาจจะต้อง มีการสอบถามไปกับทางโรงเรียนด้วยนะคะว่าลักษณะของการ เช่ารถหรือว่าจ้างรถมาเนี่ย ใช้วิธีไหนนะคะ คุณผู้ชมตอนนี้เหมือนที่บอกว่ายังติดปัญหาไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายรถออกจากจุดนี้ได้เพราะว่ายังมีถังแก๊สอยู่แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยเกิดประกายไฟขึ้นหนึ่งครั้งนะคะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องฉีดน้ำเพื่อเพิ่มความเย็นนะคะป้องกันการระเบิดนะซึ่งตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะสามารถเคลื่อนย้ายรถออกจากจุดนี้ได้นะคะแต่คาดว่าน่าจะอย่างช้าเนี่ยน่าจะอีกประมาณหนึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงจะสามารถเคลื่อนย้ายรถเมล์ออกจากจุดนี้ได้ซึ่งรถเมล์ขออภัยค่ะคุณผู้ชมซึ่งรถบัสคันดังกล่าวเนี่ยเดี๋ยวจะเคลื่อนย้ายไปไว้ด้านในอนุสรณ์สถานก่อนนะคะ เคลื่อนย้ายไปไว้ตรงจุดนั้นชั่วคราวก่อนเพื่อที่จะให้พิสูจน์หลักฐานเนี่ยมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยถึงจะเปิดการจราจร ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่ามี พนักงานเจ้าหน้าที่เขตนะคะมาทำความสะอาดพื้นที่ตรงจุดนี้ด้วยนะคะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับสถานการณ์ล่าสุดในที่เกิดเหตุก็ต้องบอกว่าเคลียร์พื้นที่เกือบครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วสำหรับความคืบหน้าทางด้านคดีเนี่ยในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะต้องมาตามกันต่อสำหรับตัวคนขับรถว่าจะต้องมีการติดตามตัวมาสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดียังไงบ้างนะคะเพราะว่า เหมือนที่บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยพอหลังเกิดเหตุเสร็จปุ๊บเนี่ยก็หนีไปส่วนครอบครัวของผู้เสียชีวิตตอนนี้ทางรัฐบาลทางนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่าทางรัฐบาลเนี่ยจะช่วยเหลือทุกอย่างและนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับอืม
ก็ตามรายงานนะฮะคนขับที่หนีไปชื่อว่านายสมานอายุ สี่สิบแปด ปี
อืม
ก็ยังไงกำลังเร่งติดตามตัวกันอยู่
เบื้องต้นก็บอกเป็นลักษณะยางแตกก่อนพอยางแตกแล้วก็เสียหลักไปชนเข้ากับข้างๆข้างทาง
ครับ ไปชนไปชนรถเบนซ์ก่อน
รถเบนซ์ก่อน
รถเบนซ์วิ่งมาเลนขวาแล้วก็ไปชนกับ barrier เกาะกลาง
ทำให้รถที่รถทัวร์คันนี้ติดแก๊สมานะฮะมันเกิด
ครับ
ลุกไหม้อย่างรวดเร็วนะฮะขอแสดงความเสียใจด้วยเดี๋ยวเราเกาะติดสถานการณ์
อืม